ปู่ใหญ่สวัสดีเพจตำหนักปู่ใหญ่พาเที่ยวสวัสดีเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตวันนี้อยู่กับอาจารย์น็อตนะครับใครได้ดูไลฟ์สดอาจารย์บ้างเมื่อกี้อาจารย์ไปแก้บนเรียบร้อยแล้วนะวันนี้อาจารย์จะไลฟ์สดฟันธูปปู่รัฐบาลไทยที่พูดไปช่วงกลางวันว่าจะใช่ตัวนี้ไหมนะครับบางคนอาจเจอเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็มีเลขเซอร์ไพรส์มีออมสินด้วยนะครับมีออมสินด้วยแล้วก็ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนที่ลำบากอยู่ได้มาเห็นคลิปนี้ต้องขออภัยนะครับที่มีจังหวะบางจังหวะอาจจะร้องแรงๆนะครับเพราะว่าเรากำลังดู ฟุตบอลอยู่แล้วก็ดูมีนู่นด้วยปะ โรเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ ไอดอลของอาจารย์เพราะอาจารย์จะไปอวกาศ
Imagination is more important than knowledge.
แปลว่า
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้
นี่แหละครับนี่แหละผมมากไรไอ้ นะครับก็ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้คนที่ลำบากอยู่ได้เห็นคลิปนี้นะครับ อ่ะก็ วันนี้นะครับ อาจารย์ได้ไปแก้บนเรียบร้อยใครได้ดูคลิปแก้บนอาจารย์บ้างอ่ะผู้ใดได้เบิ่งเนี่ยคอมเมนต์มา อ่ะใครได้ดูวันนี้อาจารย์ไลฟ์ทั้งวันนะวันนี้ลูกศิษย์มาสำนักเยอะนะครับบอกไว้เลยว่าลูกศิษย์ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเกือบตายอาจารย์ไม่ได้กินข้าวอาจารย์กินข้าวเช้าประมาณ 17:30 น.กินข้าวเช้า5 โมงแลงเพราะว่าอะไร FC มาเยอะอาจารย์ไลฟ์สดตั้งแต่อาจารย์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจนไปถึงสำนักแล้วก็ไลฟ์สดรับลูกศิษย์ทุกคนที่ใครที่ได้ดูจะเห็นเลยว่าไม่มีช่วงไหนขาดเลยอาจารย์จะนั่งรับลูกศิษย์ทั้งวันทั้งวันและลูกศิษย์ที่มาสำนักเราไม่ได้มาตามกระแสนะส่วนมากมาเพราะว่าอยากเจออยากคุยอยากพบกับอาจารย์นอตตี้ ของเราของจริงไม่มีรูปเดิมนะครับเวลาเราลงที่สำนักเราไม่มีรูปเดิมแล้วก็คนมาเนี่ยไม่ได้มาตามกระแสหรือตามรีวิวเขามา เขามาเพราะศรัทธาในปู่แล้วก็ได้โชคกับปู่แล้วก็มาเพื่อกราบไหว้ปู่แล้ววันนี้ถ้าใครได้ดูนะครับมีแม่ที่เขาถูก12ล้านนะครับขออนุญาตเอ่ยนามแม่เขาไม่อยากให้เอ่ยเท่าไหร่นะก็แม่เขาถูก12ล้านรู้ไหมถูกงวดไหน ถูกงวด605ทุกคนจำได้ไหมว่า แป๊บนึงนะเบิงบ่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเคยสิแล้วอะไรไปแล้วครับ ข่อยน้ำนี่ข่อยทีเต้นเลย แม่เขาถูกงวด605ก็คืองวดนั้น1กรกฎาคมอาจารย์ให้605 05เม็ดเดียว605 05เม็ดเดียวแล้วแม่เขาไปซื้อลอตเตอรี่ได้2ใบคือ12ล้านนะครับ ใครได้ดูวันนี้ก็มีลูกศิษย์ที่ถูกรางวัลที่1มาด้วยแล้วก็ลูกศิษย์จาก101ก็ถูกรางวัลที่1เหมือนกันก็ได้2ใบเหมือนกันก็12ล้านแต่ตั้งแต่งวดนู้นนะ605 605ทำงานเลือกเกือบ2 ทุ่มใครเข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้อย่าเพิ่งรีบออกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ใครไม่เคยถูกหวยไม่เคยมีโชคกับอาจารย์รอขอขมากรรมกับอาจารย์ใครอยากมาไหว้ปู่อยากมาตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตอยู่ที่ไหนนะครับทุกคนจำไว้จดเลยบ้านโนนสามัคคี อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ถ้าจะมาตั้ง GPS location ว่าตำหนักปู่ใหญ่ออ่างแล้วก็จุดน็อตอาจารย์น็อตนั่นแหละตำหนักปู่ใหญ่อน็อต อยากเจออาจารย์แนะนำให้มาช่วงบ่าย แล้ววันนี้ใครได้ดูไลฟ์สดอาจารย์บ้างที่อาจารย์ไปแก้บนนะครับ ใครเห็นครับแต่คนดูเยอะมากนะคนดูสดๆนะ 5,000 เลย นะคนดูสดๆ 5,000 อาจารย์ไปแก้บนไปร้องเพลงตามคำที่อาจารย์เคยบอกไว้ว่าถ้าหวยเข้างวดที่แล้วบนล่างอาจารย์จะใส่เจเจ ลากลำโพงร้องเพลงไปแต่บ้าน อาจารย์ก็แก้เรียบร้อยนึกว่าจะไม่มีคนค่ำแล้วยังมี FC มานั่งรอนะครับอยากอายว่าจันคอยแต่ว่า ไปไลฟ์สดแก้บนให้ปู่แล้วตามคำสัจจวาจาบางคนไม่เห็นบางคนเข้ามาดูก็อาจจะมองว่าอาจารย์น็อตเป็นบ้าหรือเปล่านะฮะอาจารย์เขาบอกตรงนี้เลยเป็น หลายคนสงสัยเห็นอาจารย์น็อตเป็นแบบนี้อาจารย์น็อตเป็นบ้าหรือเปล่าผมขอพูดด้วยความเป็นลูกผู้ชายเป็น <laughs> ไม่ นะครับก็ขำๆนะครับเราบนกับปู่ปู่เป็นคนปู่ท่านชอบอะไรที่เป็นตัวของเราไม่ต้องไปเข้มขังมากไม่ต้องไปเข่งมากเป็นตัวของตัวเองลูกศิษย์จะศรัทธาเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา ไม่ได้เกี่ยวกับบ้านเราต้องใส่ชุดขาวหรือว่าเราจะใส่ชุดดำมันอยู่ที่ใจนะครับคนที่ศรัทธาเหมือนอาจารย์นอตตี้นี่ใครมาสำนักจะเห็นเลยว่าเนี่ยผมเอาแว่นตาขัดหลังนี้ลูกศิษย์ก็เคารพเหมือนเดิมผมเป็นบ้าบอๆเต้นแรงเต้นกา ลูกศิษย์ก็เคารพเหมือนเดิมแล้วก็จะบอกให้เป็นบ้าอย่างเงี้ยบ้าๆบอๆเลขแม่นนะครับ บอกไว้ก่อน นี่ก็6งวดแล้วนะถ้านับที่เห็นได้คือ6งวดถ้านับเลขรูดนะถ้านับเลขรูดเลขวิ่ง6งวดงวดที่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันงวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่าง งวดที่แล้ว เดี๋ยวโอ้แบตบ่มี งวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างนะครับทุกคนอาจารย์บอกไว้ก่อนว่างวดก่อนเข้าบนเข้าล่างก็คือ12กับ64ไหนใครถูกกับอาจารย์บ้างใครถูกกับอาจารย์บ้างนะครับ สวัสดี 8,500 คนใครถูกกับอาจารย์บ้างวันนี้ขอพูดสักช่วงบางตอนใครที่ยุ่งก็แชร์ไว้แล้วพรุ่งนี้ค่อยมารีดูนะฮะอาจารย์อาจจะไปช้าๆนะครับก็วันนี้ไม่ใช้เวลานาน4 ทุ่มนี้ก็จะปิดไลฟ์นะครับวันนี้ใครไม่เคยถูกหวยก็ต้องมาขอขมากับอยากได้เสื้ออาจารย์น็อตอ่ะใครอยากได้เสื้อปู่ครับใครอยากได้วัตถุมงคลกับอาจารย์ใครอยากได้ธูป รู้ไหมเดี๋ยวจะให้บูชานะครับบอกวิธีบูชาเดี๋ยวอาจารย์ขอเปลี่ยนมือถือแป๊บหนึ่ง ใครถูกกับอาจารย์งวดที่แล้วอ่ะอาจารย์ขอถามหน่อยผู้ใดถือกับอาจารย์เนี่ยพิมพ์ให้อาจารย์ชื่นใจหน่อยว่าผู้ใดถือเนี่ยครับ งวดก่อนผู้ใดถือเนี่ย ใครถูกบ้างครับถูกคนละเท่าไหร่ถูก46หรือว่าถูก12เอา แล้วมีคนมาด่าอาจารย์ว่าแม่นหลังหวยออกนี่จริงไหมอาจารย์นอตตี้ขี้กากขนาดนั้นเลยเหรอว่าแม่นหลังหวยออกคือมันมีคนมาด่าว่าโอ้ยหวยออกแล้วมึงค่อยแม่น มันจริงไหมจริงอย่างที่เขาว่าไหมระดับอาจารย์นอตตี้แม่นหลังหวยออกไหมครับ อาจารย์นอตตี้แม่นหลังหวยออกไหมนะครับ ไหนใคร อาจารย์นอตตี้แม่นหลังหวยออกไหมนะครับ นะอาจารย์นอตตี้แม่นหลังหวยออกไหม มันมีคนมาว่าอาจารย์แม่นหลังหวยออกจริงเหรอเรียก นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยระดับอาจารย์นอตตี้ถูกก็คือถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูก ไม่มีแม่นหลังหวยออกครับเข้าก็แบบว่าเข้าไม่เข้าผมก็บอกว่าไม่เข้านะผมจะบอกให้ นะครับเลขอาจารย์เข้าก็บอกว่าเข้าแล้วก็ อาจารย์ก็ไม่ได้ให้เข้าตลอดหลุดก็มีนะครับแต่ช่วงนี้6งวดติดแล้วถ้านับเลขรูดนะฟังถ้านับเลขรูดงวดที่แล้วอาจารย์ฟัน46ธูปปู่แล้วก็ฟัน12เลข12นี่ให้ไปตั้งแต่เนิ่นๆเลยแล้วงวดนี้เชื่อว่าหลายคนเห็นไปแล้ว แล้วก็วันนี้มีลูกศิษย์จากกรุงเทพเมื่อวานนำปัจจัยมาใส่มืออาจารย์ 20,000 บาท รู้ไหมผมก็เลยถามว่าพี่ทำไมให้อาจารย์เยอะจังเพราะอาจารย์เป็นคนที่ใครถูกหวยอาจารย์อาจารย์ไม่เคยเรียกร้องทรัพย์สินเงินทองใดๆทั้งสิ้น มีแต่ลูกศิษย์มาถวายเอง อาจารย์ก็เลยถามพี่ให้ผมเยอะจังพี่เขาบอกว่าถูก 200,000 ถูกเลขอะไรถูก46กับอาจารย์ก่อนหน้านี้ก็ถูกทีละแสน นะครับ นะ ผมก็อนุโมทนาบุญกับพี่ๆเขาน่าจะดูไลฟ์เราอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ก็มี FC จากหล่มสักเอาแตงโมมาให้ก็ถูกหลักแสนแต่พี่เขายังไม่หมดหนี้แล้วก็มีแม่ที่ถูก12 ล้านตั้งแต่งวด605วันนี้ตำหนักเราตั้งแต่เช้าจนค่ำจนอาจารย์กับทีมงานได้กินข้าว5 โมงเย็นก็คือคนเยอะใครที่ดูไลฟ์สดจะเห็นเลยว่าไม่มีช่วงที่อาจารย์แม้กระทั่งปวดฉี่เกือบแม่นเงียวใส่ส่งพี่น้อง เกือบแม่นเงียวใส่ส่งถูก46ป้านคนถูก46เต็มเลย ถึง46เต็มเลยสวัสดี 9,900 คนจะถึงหมื่นแล้วนะครับถึงหมื่นแล้วเพจนี้ ถึงหมื่นแล้วแชร์ให้คนที่ลำบากเห็นคลิปนี้นะครับเพราะว่าเพจเราไลฟ์สดที่เพจสำรองสนใจธูปปู่ติดต่อช่องทางนี้ได้ไหมได้ครับทุกคนไปเบิ่งเลขกันเลยครับแอดมิน พี่ลุง ทำธูปเสร็จยัง ให้แคปออมสินก่อนเลยนะครับทุกคนธูปเสร็จแล้วแคปออมสินเลยครับ นะ16,000ครับคนกลับมาแล้วนะครับก็อันนี้เป็นตัวของอาจารย์นะไอ้22โอ้ย คอยที่ห้องอีกแล้วพี่น้องกันปิดหูไว้เด้อ แคปออมสินครับพรุ่งนี้มีออมสินนะครับมีเน้นแค่นี้แหละครับออมสินครับ แคปออมสินนะครับปิดหูไว้อีกเด้อนะครับเพราะว่า ทีมข่อยบุกอยู่พี่น้องมันสิตกใจเด้ข่อยก็ตกใจคือกัน บ่ฟาวโอ้ยเนาะ not foul อ่ะแคปหรือยังครับแคปแล้วบอกอาจารย์ออมสินขอบคุณค่ะออมสินขอบคุณครับนะครับคนดู 17,000 ออมสินขอบคุณค่ะชอบเหมือนกันเราเด็กหงส์ใครเคยดูบอลบ้างครับทีมไหนกันอาจารย์เชียร์ทีมไหนอาจารย์เชียร์ท็อฟฟี่น้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับก็คือชอบทีมที่แบบ ไม่เหมือนเพื่อนเป็นทีมเล็กๆนะครับคือ มันถึงได้ลุ้นไงถ้าเชียร์ทีมใหญ่มันเก่งโพดนะครับ เหมือนอาจารย์นี่แหละเป็นทีมที่ไม่ดังอาจารย์ก็เหมือนอาจารย์ก็เป็นคนที่ไม่ดัง เวลาทำอะไรสำเร็จแล้วมันยิ่งใหญ่นะครับ โอ้เอา แคปแล้วเนาะโอเคออมสินแล้วก็ ชุดเต็มรัฐบาลไทยอันนี้ชุดเต็มนะทุกคนย้ำก่อนว่านี่คือชุดเต็ม ชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มนะครับแคปชุดเต็มก่อนเดี๋ยวเอาชุดเน้นให้ ฝากแชร์ด้วยครับใครดูคลิปนี้ก็ฝากแชร์ให้คนที่ลำบากได้เห็นคลิปนี้นะครับ ไอ้ได้แคปไปว่าตอนคนเมือง 17,000 แคปไปเนี่ยนะ 17,000 เดี๋ยวแล้วแคปแล้ว แคปหรือยังครับได้แคปแล้วชุดเต็มขอบคุณค่ะชุดเต็มขอบคุณครับพิมพ์หน่อย อาจารย์จะได้ไปชุดต่อไปนะครับบางคนเขาก็แคปช้านะมันแล้วแต่สัญญาณเน็ตนะครับ ใครที่ไม่เคยถูกหวยก็ขอขมากรรมกับอาจารย์นะเดี๋ยวอาจารย์จะรีบปิดไลฟ์ไปดูบอล <laughs> ไม่หยังดอกคอยที่ผ้าเฝ้าขอขมากรรมเลยเนี่ยอ่ะ โอเค แล้วก็ชุดเน้นนะครับชุดเน้นชุดนี้เห็นกันแล้วใช่ไหมอ่ะ นะครับรัฐบาลไทยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ซื้ออีหยังก็ได้พ่อแม่ขอให้มีศูนย์มากศูนย์ยังก็เลือกใส่เอาส่วนตัวอาจารย์นอตตี้ชอบ06 0 06 69 02แล้วก็เม็ดเดียว9009ฟังอีกครั้ง อาจารย์ชอบ06 69 02แล้วก็เม็ดเดียว9009 3ตัวอาจารย์ชอบ690กับ092เล่น6ประตูได้690กับ092จะตัด92ก็แล้วแต่ได้หมดใครรูดได้รูดใครวิ่งไล่วิ่ง เลขเราความน่าจะเป็นศูนย์อาจารย์คิดว่า 500,000% เหมือนงวดที่แล้ว ใครรูดไว้ก่อนก็รูดเลยใครรูดได้รูดนะครับ ใครรูดไม่ได้ก็เจาะแต่ว่าอยากให้รูดไว้ก่อนแล้วก็รูดสัก5 บาทแล้วก็มาเจาะตามหลังกันไว้ แต่ต้องบอกว่าเลขอาจารย์ลงไปหลายวันแล้วนะหวยออกปุ๊บอาจารย์ลงเลยนะครับ ถ้าอั้นเนี่ยต้องพิจารณาแล้วเพราะว่าอาจารย์ให้ไปหลายวันแล้วนะครับ ปิดหูด้วยนะครับตอนนี้ทีมอาจารย์หลุดเดี่ยวไปอีกแล้วครับ แคปหรือยังได้แคปชุดนี้แล้วบอกว่าชุดเน้นขอบคุณค่ะมีเลขไหนอั้นบ้างแจ้งอาจารย์หน่อย 902 อัน
อือหือ เนอะ
อ่ะปิดหูแล้วปิดหูแล้วทีมข่อยกำลังยิง พระอาจารย์นะอาจารย์ไม่ใช่พระอาจารย์นะอาจารย์ไม่ได้บวชนะครับ อาจารย์อย่าลืมจิ้มหน้าผากด้วยนะนี่ FC ตัวยงจิ้มพันทุกวันนี้จิ้มออนไลน์นะอาจารย์นอตตี้นะครับ จิ้มออนไลน์นะครับ เดี๋ยวขอขมากรรมเสร็จจิ้มหน้าผากให้เลยเหมือนงวดที่แล้วจิ้มปุ๊บรวยปั๊บ ก็ นะโอเคนะครับ คืออาจารย์จะบอกให้ว่าสิ่งที่อาจารย์ทำเวลามาสำนักเช่นเจิมหน้าผากให้นี่ก็ทีนี้ ใครเปิดมาเจอไลฟ์ครั้งแรกก็ กดติดตามเพจแล้วก็ นะครับแชร์ให้ด้วยนะครับ แชร์ไปเนี่ยวันหน้าจะได้หาง่ายๆครับ ฝันดีกันนะครับทุกคนนอนได้แล้วนะครับอาจารย์ก็จะปิดไลฟ์แล้วเพราะว่าอาจารย์จะดูบอลต่อแล้วก็ กราบไหว้ขอพรปู่จะทำสมาธิสักนิดหนึ่งนะครับขอบคุณ FC ที่เข้ามาดูนะครับเนาะ ใครอยากบูชาวัตถุมงคลพิมพ์คำว่าสนใจแอดไลน์มานะครับ